กินสุกดี
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้แปลกพาเราครับ
โอ้เป็นตาแซ่บแท้
มื้อนี้สงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ผมก็ได้เล่นครับผมก็ได้พามาเลาะ มาเลาะเบิ่งในเมืองดูมันเป็นคือทางบ้านนอกเขาบ่ครับ เขาในเมืองครับเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ไม่คนไหนเห็นบ่
<laughs> เด็กหน่อย มันก็มักเล่นน้ำเลย
พูดขึ้นแล้วก็คล่อง เด็กน้อยก็สิมักม่วนนั่นแหละ ตามสไตล์มันแหละ ไม่เป็นนุ่มก็คือกันแหละครับพี่น้องเอ้ยไม่ว่าไปดอกมันอยากเรียน จอดเรียนย่างมือยังขึ้นเลย
นี่ก็จะเป็น
จนมากก็สิมีแต่เด็กน้อยครับ บ่น้อยว่ามันกำลังพอดีพอดีกำลังมักม่วน โอ้ยขยับไปเรื่อยพี่น้องเอ้ยสวัสดีฮอด ทั้งวันทั้งเรียนไปครับ ครับบรรยากาศ เด็กน้อยมันทหารอยู่ แม่นั่งเรียนโทรศัพท์อยู่ โอ้คนขาย เด็กน้อยบางคนไม่เห็นมงมามันใส่แว่นตา พี่น้องว่าเก็บภาพบรรยากาศ แม่เอาดินสอพองมาขายบักคักได้เถอะ
นี่นี่เจ้าบ้องตัวละสิบบาท
ตอนนี้มันก็จะ มันก็บ่ายสองมาในเครื่องครับมันก็จะบับได้หลายบันไดตั้งแต่เต็มขยับบ่ได้พุ่น โอ้มันตัวยังน้อยกว่าตัวใหญ่นี่ ถนนเส้นนี้กันว่ามักเล่นอย่าเข้ามาได้พี่น้องเด้อ กันบ่มักขันกันบ่เล่นอย่าเข้ามาครับ เพราะว่าติดแต่ละเกิน ไอ้ติดอยู่จังซี่แหละครับเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับเรียนไปนำ ขยับไปนำเรื่อยๆครับมันเป็นลักษณะ
เสียใจครับ
บรรยากาศน้ำแข็ง ห้าสิบบาท ประกาศไปไทยทั้งข้างล่างเนาะครับสีหนาว อีแต่วัยรุ่นหน่อยต้อยครับเฒ่าแล้วก็อยากอายแต่ตัว
ถ้าเด็ก ถ้าลูกถ้าเต่าเล่นกัน
นี่นะด่ากับแมงมึง ว้าก็น่าแค่ว่า
<laughs> ชุดสีชมพูเนี่ย
แต่ลาย อืมเห็นบ่นะหักบ่เตยหน่อยนะ
โอ้น้ำแข็งมือ โอ้น้ำแข็งมือให้เด็กน้อย อือ แข็งบ่ แข็งบ่
เอาบ่แข็งบ่
แข็งบ่พญาเป็กเจ้าแข็งบ่
แข็ง
เออมาเสียกัน
บ่แข็ง มันบ่แข็งหรอกมันหนาว
มันหดดีเดี๋ยวนี้ โอ้น้อยโพด
โอ้ยพี่น้องไอ้คุณ ได้มักเล่นกันมากครับถนนเส้นนี้ แกต้องขยับไปเรื่อยเด้ ต้องขยับไปเรื่อยครับ บรรยากาศในการเล่นสงกรานต์ สวนขี้หำเปียก โอ้ยคนไหม
สุดยอดเลย
ปล่อยไปนั่นสิแหละครับผู้ได้มักเล่น อืม โอ้ยจอดกินเขาได้เลยครับพี่น้องเพราะว่ามันไปบ่ได้ แหมคนเต็มเลยว่ะ ให้ไหลพี่น้อง
ทาแป้ง
เอาซูมมึงกันเลย ยายจะทั้งขายทั้งเดาเลย
<laughs> คือไอ้ไอ้ลูกไอ้ไปเย้าแต่
เออแมน
ไอ้อีหยังก็อันนู้นจะกัน เฮ็ดงานอยู่นี่เด้อพ่อ
ยันแม่นวะ
จอดจอดนะจอด
ให้ไหลพี่น้อง
อาแป้ง
เอาซุปมึงกันนะ ยายจะทั้งขายทั้งเดาเลย
คือไอ้ไอ้ลูกไอ้ไปเย้าแต่
เออแมน
อีหยังก็อันนู้นจะกัน เฮ็ดงานอยู่นี่เด้อพ่อ
ยันแมนวะ
จอดจอดนะจอด
<laughs> เป็นยังไง แบดบอย เพื่อนแล้วไปกันมันยาเพียงกันอีก
เพิ่งได้เล่นปีนี้
อืม
ปลดปล่อยปีนี้ปลดปล่อย ได้เล่นเต็มที่ เราพูดถึงกัน อันนั้นมันปิ้งไก่ลูกศิษย์
ลูกชิ้นก็มีลูกชิ้นยังไงเห็นบ่น่ะ ยางต้องไปซื้อตัว เออย่างไปซื้อนะอันนั้นเขาไปซื้อเขาบอกฮอทดอกกันว่าเป็นตาฮอตนะ บ่ต้องบ่ต้องลงกันเลยดอก แม่ค้า
เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวจักบาท
แม่ เดี๋ยวฮอนั่งหิวเขาแล้ว
ข้าวเหนียวห่อหนึงอันหมูปิ้งห่อหนึงค่ะ
หิวเขาแล้วครับพี่น้องไอ้บาทนี่บ่ได้แล้ว มันผู้มวนกับมวนอยู่น่ะแต่หิวเขานี่ติ
จักบาทคะ
กินเขากันครับหมูปิ้งข้าวเหนียว
เดี๋ยวเอาตังค์ก่อนไว้
เออ ของแท้พี่น้องของแท้ ของแท้ของแท้นะ อ้ามันจะว่าดำเนาะ
สักลายพร้อมเด้อ โอ้โห โอ้หมา ตัวเป็นไงพุ่นน่ะโอ้ยสะออนหลาย พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อืม
อืม เอาอยู่ว่าสนามจะอยู่ใส่ดอกพอหาจอดเติมน้ำ
พี่พ่อน้องมาเบิ่งเลาะเบิ่งสงกรานต์มื้อสุดท้ายครับ พุ่นน่ะกาละห้าสิบบาทซื้อให้มันแล้วก็ไปใส่เติมน้ำ ขายน้ำขายน้ำแข็งลุยเลย ให้มันนะหน่อยเอาน้ำแข็ง
เอาน้ำด้วยเอาน้ำ น้ำแข็งบ่ น้ำหน่อยค่ะน้ำ
ก็ได้แข่งเล็กน้อยแข่งอีกวันยางมันแต่ไกลๆยางหาปะผู้บ่าวพุ่นแล้วเพิ่นน่ะโอ้ย เอาตามภาษาเล็กน้อยครับ อืม